สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมารีวิวรถซากสปาร์กนะครับ รถสปาร์กสีแดง ก็เตรียมตัวจะทำรถออกทริปหมดฝนเนี่ยครับ ออกพรรษาเนี่ยครับ ว่าคาดว่าจะไปผาโสก อยู่ในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ หรือไม่งั้นก็ฮองวันนา ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แถวอำเภอโขงเจียม ครับมาดูกันครับ ผมจะรีวิวรถที่ผมทำจากซากขึ้นมานะครับ ครับ เมื่อก่อนเป็นซากเลยนะครับคันนี้พอดีรูปเก่าผมได้ลบไปแล้ว อันนี้ผมได้ DIY ขึ้นมาใหม่ ได้ทำขึ้นมาใหม่ จากซากรถนะครับ ก็จะคล้ายๆวิบากนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่หรอกครับทำให้มันผ่านอุปสรรคไปได้ครับ เพราะว่าทางเข้าผาโสกนี่มันจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึง จะมีพวกหินเอ่ยพวกทางที่ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเฉอะแฉะมั่งมีน้ำมีอุปสรรคเยอะครับ ต้องทำรถแบบนี้ครับ ให้มันคล้ายวิบากมากที่สุดนะครับ ถ้าเราจะไปซื้อวิบากเลย มันก็ไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะครับ นี่ผมก็ได้ทำใหม่ ปั๊มปั๊มเบรกหน้านี่เปลี่ยนใหม่ ใช้ของฟีโน่แล้วก็พ่นสีใหม่ ส่วนสายผมก็ใช้สายถัก สายถักมือสองครับ ซื้อตามร้านของเก่า ปั๊มเบรกนี่เป็นของสมาร์ทครับซูซูกิสมาร์ทก็ได้มาพ่นสีใหม่ โช้คหน้าก็พ่นสีใหม่ เมื่อก่อนมันเคยงอ ผมก็ไปดัดเอา จานเบรกนี่ก็คดมาดัดหมดครับ ล้อก็เปลี่ยนเป็นล้ออลูมิเนียมครับของโยโก เป็นมือสองกันครับ ถอยออกจากซากซากรถผมซื้อมานะครับ ยางใหม่เปลี่ยนใหม่ ยางหกสิบทับร้อยขอบสิบเจ็ดครับ เห็นไหมเอ่ยครับ บางคนหน้านี่เคยแตกเนี่ยผมก็เอาหินเจียเจียแต่งทำใหม่ ข้างหน้าข้างหลังมันเคยแตก อันนี้ผมก็ได้ทำการตัดต่อ ต่อโดยใช้น็อตนะน็อตยึดข้างในก็จะมีบูทบูทยางกันสะเทือนสามตัว อันนี้เป็นชิ้นท้ายของพวกยามาฮ่านางพญานะครับ ส่วนตะกร้านี่ซื้อฮะซื้อใหม่ตะกร้า พวกข้างในเนี่ยแตกหมดเลยครับ ข้างในผมก็ได้ซ่อมแล้วข้างในเนี่ยการซ่อมก็มีร่องรอยการซ่อมกันอะไรนะส่วนบังลมนี่จะไม่ใส่เพราะว่าถ้าเกิดเราไปล้มไปอะไรในป่า เดี๋ยวมันจะแตกต้องซ่อมบำรุงด้วยนะฮะคาร์บูเรเตอร์นี่เปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าของเก่าไม่ดี จูนติดติดดับดับปลั๊กหัวนกกระจอกเนี่ยปลั๊กหัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่ กล่องไฟจะอยู่ข้างในเนี่ยครับ กล่อง ซี ดี ไอ ก็เปลี่ยนใหม่ เพราะกล่องกล่องเก่าไม่ค่อยดีครับ ครับล้อหลังก็ <coughs> ก็ได้ทำการขึ้นซี่ลวดใหม่เหมือนกัน ล้อนี่จะเป็นของ Racing Boy ครับ ขอบสิบหก อันนี้ขอบสิบหก ยางก็ของคาเมล ยางก็เป็นเก้าสิบทับร้อยขอบสิบหก โช้คนี่เป็นโช้คมือสองอะ หนึ่งคู่ เบาะก็ไปหุ้มใหม่เมื่อก่อนขาดเบาะขาด ก็หุ้มใหม่ สีสันก็มีถลอกตามอายุอะฮะเพราะรถนี่ก็หลายปีแล้ว ก็ ใช้ใช้ไปก่อน เครื่องก็ยังไม่ได้ทำอะไรเครื่องก็ ทนทนใช้ไปก่อนเดี๋ยวมีตังค์ก็ทำใหม่ พวกนี้ก็เป็นของแต่งมือสองครับ ถอดออกจากซากรถแถวๆนี้แหละผมมีซากรถเยอะ ซื้อตามร้านของเก่ามามั่งตามชาวบ้านมาขายให้มั่ง ก็รถถูกกฎหมายครับไม่ใช่ซากผิดกฎหมาย ครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ ทำไปเพื่อให้มันผ่านอุปสรรคไปได้ครับเพราะว่าทางเข้าผาโศกก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงต้องใช้รถแบบว่าทำให้มันเหมือนรถวิบากมากที่สุดนะครับ เพราะถ้าเกิดจะไปซื้อวิบากจริงคันนึงมันก็เป็นแสนนะหลายหมื่น ก็ไม่ค่อยมีตังค์นะ ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อน ก็มาดูกันว่าผมจะผ่านอุปสรรคไปได้ไหมผมจะผมจะกินข้าวลิงไหมผมจะรอด <laughs> ผมจะมีชีวิตรอดกลับมาไหม ก็คอยมาลุ้นกันนะครับ คอยติดตามกันนะครับ ขอฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยช่องใหม่ โอเคครับ